เริ่มเรื่องมาเนี่ยก็มีปู่กับหลานคู่หนึ่งนะครับกำลังพูดคุยกัน แล้วปู่คนนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่าคาซึยะ ซึ่งคาซึยะนั้นก็คือพระเอกของเรานั่นเอง ปู่ของคาซึยะก็ได้พูดขึ้นมาว่าหลานคิดว่าทำไมคนเราถึงต้องสร้างครอบครัว ก็เพื่อที่ไม่ต้องตายเพียงลำพังไงล่ะ ถึงปู่จะเสียลูกชายและลูกสะใภ้เร็วไปหน่อย แต่ก็ยังมีพวกหลานอยู่ ดังนั้นชีวิตของปู่ก็เลยมีความสุข ถ้าปู่ไปหาย่าแล้วหลานคงต้องอยู่คนคาซึยะ สร้างครอบครัวซะ และนี่คือคำพูดสุดท้ายถึงหลานไงล่ะ ปู่ของคาซึยะได้กล่าวไว้ และภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่พระเอกที่กำลังไหว้หลุมศพของใครสักคนอยู่ และพระเอกก็ได้พูดขึ้นมาว่า ตอนที่ถูกบอกแบบนั้นเนี่ย ฉันคิดว่ามันราวกับคำสั่งเสียเลย ตอนนี้คุณปู่คงจะอยู่กับคุณย่าแล้วสินะ และตัวฉันก็อยู่เพียงลำพัง พระเอกได้กล่าวไว้ และภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่คนกลุ่มหนึ่งที่กำลังคุยกันอยู่ และมีชายคนหนึ่งที่ได้ลุกขึ้นมาแล้วพูดว่าฝ่าบาทมิแต่ต้องอัญเชิญผู้กล้าเท่านั้นพะยะค่ะ และตัดภาพมาที่ชายหัวเหลืองที่กำลังพูดว่าถ้าอย่างนั้นจากนี้ไปจะเริ่มพิธีอัญเชิญผู้กล้า และพระเอกนั้นก็ได้ถูกอัญเชิญไปต่างโลก และพระเอกที่ได้ถูกอัญเชิญไปต่างโลกเนี่ยก็ได้ไปเข้าเฝ้ากับองค์ราชานะฮะ องค์ราชาเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าผู้กล้าเอ๋ยช่างน่ายินดีเหลือเกินที่ท่านตอบรับการเรียกร้องของเรา ทันทีที่พระราชาพูดจบเนี่ยพระเอกก็ได้พูดขึ้นมาว่าไม่ได้ตอบรับแต่เป็นการถูกเรียกมาโดยพลการต่างหากแหละครับ ดูจากหน้าตาพระเอกแล้วเนี่ยผมคิดว่าพระเอกน่าจะสูนฮึบๆอยู่นะครับเนี่ยสูนฮึบๆที่ผมพูดถึงนี่ก็โกรธนั่นแหละครับ ก็ดูเหมือนว่าพระราชาเนี่ยจะรู้สึกผิดอยู่เล็ก และพระราชาเนี่ยก็ได้ถามพระเอกว่ารู้สึกโกรธที่ถูกส่งมางั้นเหรอ คิดว่าผมจะไม่โกรธหรือไงครับ ก่อนอื่นช่วยอธิบายให้ฟัง ส่วนเรื่องที่รับได้หรือไม่ค่อยว่ากันทีหลัง พระเอกได้กล่าวไว้ มหาทวีปเรนเดียนี้มีทั้งมนุษย์ เอลฟ์ คนแคระ ดราโกนิล และอื่นๆ หลากหลายสายพันธุ์อาศัยอยู่ และสร้างอาณาจักรเล็กใหญ่ขึ้น และเมื่อ10 ปีก่อน เหนือสุดของทวีปได้ปรากฏช่องว่างที่เรียกว่าแดนและมีปีศาจออกมาจำนวนมาก และทำให้ประเทศตอนเหนือตกอยู่ในความวุ่นวาย ศูนย์กลางอาณาเขตที่ใหญ่ที่สุดในทวีปและน่าภาคภูมิใจอย่างแกรนด์เคออสได้ผนึกกองกำลังปราบปรามของแต่ละประเทศ จึงไม่มีกำลังเหลือพอที่จะป้องกันปีศาจจากแดนปีศาจอีกต่อไป และดูเหมือนว่าอิทธิพลของแดนปีศาจนั้นจะกินพื้นที่1 ใน 3ของทวีป และดูเหมือนว่าดินแดนนี้จะถูกเรียกว่าดินแดนของจอมมารนะ และพระเอกเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าหรือจะให้เขาปราบปีศาจอย่างนั้นเหรอ รัฐมนตรีของประเทศเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าท่านผู้กล้าขออภัยด้วยที่มันพูดยากจริงๆ ภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่จักรวรรดิแกนเคออส และภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่หญิงหัวเหลืองเพื่อปกป้องโลกของมนุษย์เนี่ยกำลังใจของทหารจึงอยู่สูงอยู่เสมอ หญิงสาวหัวเหลืองได้กล่าวไว้ และภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ปัจจุบันที่พระเอกอยู่นะครับ และดูเหมือนว่าพระเอกเนี่ยจะถูกส่งตัวไปให้จักรวรรดิเพื่อทดแทนเงินสนับสนุน ท่านผู้กล้าเอ่ยข้าต้องขอโทษจริงๆ อาณาจักรเอลฟิเดนของพวกเราเนี่ยได้รับความกรุณาจากจักรวรรดิเป็นอย่างมากดังนั้นจักรวรรดิจึงร้องขอให้ประเทศที่ไม่มีชายแดนเชื่อมต่อกับแดนจอมมารมอบเงินสนับสนุนให้ และพระเอกเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าแค่เรื่องเงินจ่ายไปก็ได้นี่ แล้วก็ยังดีกว่าการไปทำสงครามกับพวกปีศาจด้วยซ้ำพระเอกได้กล่าวไว้ และดูเหมือนว่าประเทศเนี่ยจะได้ประสบปัญหาขาดแคลนอาหารอย่างมาก และยิ่งไปกว่านั้น การขยายตัวของแดนจอมมารทำให้มีผู้ลี้ภัยเข้ามาเพิ่ม และการรับมือนั้นจะไม่ต้องใช้เงิน ถ้าหากไม่สามารถจ่ายเงินตามคำเรียกร้องของจักรวรรดิประเทศเนี่ยก็ต้องทำการอัญเชิญผู้และส่งมอบตัวผู้กล้าที่ได้อัญเชิญมาเนี่ยให้แก่จักรวรรดิ ทางพระเอกเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าผมถูกมอบตัวให้จักรวรรดิจะเกิดอะไรขึ้นกับผมกันเหรอ ซึ่งทางพระราชาเนี่ยก็เหมือนจะไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะเป็นข้าราชการท้องถิ่นที่มีชีวิตมั่นคงแท้ๆแต่ดันมาเจอสถานการณ์ล่อแหลมอย่างจะโดนชำแหละในที่ที่อธิบายไม่ได้ พระเอกได้กล่าวไว้ จะหนีพูดแบบนั้น ถ้าขืนโดนจับได้ขึ้นมา สถานการณ์ก็ต้องเลวร้ายขึ้นกว่านี้ พระเอกได้ครุ่นคิดอยู่สักพัก ฝ่าบาทผมขอถามอะไรสักอย่างเลย ข้อเรียกร้องของการสนับสนุนจักรวรรดิที่ว่านั่นแค่ครั้งนี้หรอ ตราบใดที่ปีศาจยังคงลุกรานอยู่ อีกไม่นานคงมีข้อเรียกร้องต่อมาแน่รัฐมนตรีได้กล่าวไว้ และอีกเรื่องเกี่ยวกับการอัญเชิญผู้กล้าแล้ว แค่ทำพิธีก็สามารถเรียกออกมาได้งั้นหรอ ตามบันทึกแล้วการอัญเชิญผู้กล้าครั้งล่าสุดก็เมื่อ 500 ปีก่อน ซึ่งมันจะทำให้เรารู้ว่าผู้กล้านั้นไม่สามารถเรียกออกมาบ่อยได้ ถ้าอย่างนั้นสถานการณ์ของผมก็เป็นแค่ไพ่ในประเทศที่รอคอย ถ้าอย่างนั้นการปล่อยผมไปเนี่ยก็จะเป็นแค่แผนการโง่ๆ ถ้าคิดถึงเรื่องอนาคตแล้วก็ก่อนอื่นต้องนำงบประมาณของแผ่นดิน และเสริมสร้างกองทัพและความแข็งแกร่งของประเทศ และเราควรที่จะถือโอกาสนี้สะสมอำนาจและคืนข้อเรียกร้องให้จักรวรรดิ ก็ไม่แน่ว่าประเทศนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง และพระเอกเนี่ยก็ได้ขอเอกสารรายรับรายจ่าย การเกษตร ป่าไม้ และการประมง และในฉากนี้เนี่ยเราก็จะได้รู้จักชื่อของรัฐมนตรีคนนี้นะครับ ชื่อของเขานั้นมีนามว่ามาร์ค เพื่อให้ง่ายต่อการสปอยผมจะขอเรียกเขาว่ามาร์คแล้วกันนะครับ ไปเข้าเรื่องกันต่อเลย ซึ่งทางราชินีเนี่ยก็ได้ขอให้มาร์คจัดหาเอกสารให้พระเอกนะครับ ตัดภาพมาที่วันถัดมาเนี่ย ราชาก็ได้เรียกเหล่าขุนนางมาประชุม องค์ราชาก็ได้พูดขึ้นมาว่า ฉันกษัตริย์ลำดับที่ 13 แห่งอาณาจักรเรฟิเดขอสละบัลลังก์ให้แก่โซมะคาซุยะ
エルフリーデンとソーマ殿との婚約をここに重ねて発表。
และเนี่ยก็ทำให้ผู้คนตกใจกันเป็นอย่างมากรวมกับพระเอกด้วย และเขาก็ได้ให้พระเอกมั่นหมายกับลูกสาวของเขาลีเชียเอลฟี ส่วนทางลีเชียเนี่ยที่ได้รู้ข่าวก็รีบกลับไปปราสาทอย่างรวด พอลีเชียกลับมาถึงเนี่ยเขาก็ได้มานั่งคุยกับพ่อและแม่ของลีเชียเนี่ยก็ได้คิดว่าแต่พระเอกเป็นคนขโมยบัลลังก์ของพ่อของเขา พ่อของลีเชียเนี่ยก็ได้บอกไปว่าพระเอกเนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นราชามากกว่าเขา ส่วนเรื่องการหมั้นก็ไปถามกับเขาดูลีเชียเนี่ยก็ได้เปิดประตูเข้ามาในห้องทำงานของพระเอกนะพระเอกเนี่ยก็ได้คิดว่าลีเชียเป็นแรงงานคนใหม่ จึงสอบถามลีเชียโดยการบวกลบคูณหาร ซึ่งลีเชียเองก็ตอบได้หมด และลีเชียก็ได้แนะนำตัวของเขาไป พระเอกกับลีเชียเนี่ยก็ได้มานั่งคุยกัน พระเอกจึงบอกกับลีเชียไปว่า เขาแค่เสนอการปฏิรูปเศรษฐกิจ ก็เลยคิดว่าจะได้ทำงานฝ่ายจัดการหนี้สิน แต่เขาก็ไม่ได้คิดว่าจะถูกแต่งตั้งให้เป็นราชาองค์ หลังจากที่ลีเชียได้ฟังพระเอกพูดเนี่ยลีเชียก็ได้กล่าวขอโทษพระเอก เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยลีเชียคิดว่าพระเอกเป็นคนไม่ดี พระเอกเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าเธอไม่จำเป็นต้องขอโทษ กลับกันแล้วลีเชียเป็นผู้เสียหายด้วยซ้ำ เพราะจู่ๆก็ถูกให้เป็นคู่หมั้นซะอย่างนั้น และไม่ต้องไปสนใจเรื่องหมั้นหมาย เพราะอีกไม่กี่ปีข้างหน้าพระเอกก็จะลาออกจากการเป็นกษัตริย์ เพราะที่เขาทำเขาทำเพื่อตัวเองเพื่อที่ไม่ถูกส่งตัวไปจักรวรรดิ ลีเชียเนี่ยก็คิดว่าแค่ไม่กี่ปีพระเอกจะไปทำอะไรได้ และในระยะเวลาสั้นๆพระเอกจะไปเอาเงินทุนมาจากที่ไหน ทางพระเอกเนี่ยก็ได้บอกกลับไปว่า เขาได้ทำการขายสมบัติของชาติ ซึ่งนี่ก็ทำให้ลีเชียตกใจเป็นอย่างมาก ที่พระเอกเนี่ยได้ขายสมบัติของชาติที่มีความหมายทางวัฒนธรรม ก่อนที่ลีเชียจะพูดจบเนี่ยพระเอกก็ได้พูดขึ้นมาขัด และเขาก็ได้บอกกับลีเชียไปว่า เขาได้จัดสมบัติที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมไว้ในกลุ่ม A ส่วนที่ไม่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์อยู่ในกลุ่ม B และส่วนอื่นๆอยู่ในกลุ่ม C และภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่หญิงสาว และหญิงสาวคนนี้เขาได้พูดขึ้นมาว่า ถึงจะสละบัลลังก์ไปแล้ว แต่ประเทศก็ยังสงบสุขอยู่ อยากรู้จริงๆว่าจะเป็นแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหน คานาเลียจงไปดูให้แน่ใจซะ ว่าผู้กล้าองค์ใหม่ที่ขึ้นเป็นจักรพรรดิจะมีดีสักแค่ไหนกันเชียว หญิงสาวได้กล่าวจบตอนที่ 1